โอ้โห จอบเบิ่งเฮา เดี๋ยวมันจะกินยาได้ก็แรงก็แรง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ทักทายจากป่า เราจะมาหาดูเห็ดไข่มุกกันค่ะพี่น้องคะ จะเอาไปตำน้ำพริกนะจ๊ะเนาะ ว่าวันนี้เราจะได้ไหม โอ้โห อย่างงามเลยค่ะ อย่างใหญ่เลย ตรงนี้อีกสองดอก นี่แล้ว ว้าว มีอีกดอกหนึ่ง โอ้โห อย่างงาม เจออีกแล้วแคลรี่ นี่ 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 โอ้ ดอกนี้ยังอ่อนอยู่เลยลูก ดูค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแม่ไปเก็บตอนอ่อนเลยค่ะ จ้า เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง เนี่ยค่ะ ขาวจั๊วะ ดูเห็ดไข่มุกดูยังไง ขาสีชมพู ดอกสีชมพูเท่านั้นนะคะ พี่น้องค่ะ สังเกตเอานะคะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า วันนี้ได้เห็ดไปตำน้ำพริกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เอาเท่านี้พอ อยากกินมาเก็บใหม่ค่ะ